อันนี้คือไซส์ใหม่นะ ไซส์นี้ยังไม่วางตลาดยังไม่ได้ขายใครจะเอารีบเอา ไซส์นี้บอกเลยเป็นไซส์ที่กินกำลังอิ่มพอดี กินอิ่มพอดีไม่ต้องเหลือเก็บ ไม่ต้องกลัวกินไม่หมด แล้วก็ไม่ต้องกลัวกินไม่อิ่มเซตนี้ไซส์นี้เดี๋ยวให้มาดูไซส์นี้คือเรียกว่าไซส์ขนาด 300 กรัม ไซส์นี้นะคะ เป็นไซส์ที่ฝ้ายตั้งใจทำมาอยากให้ทุกคนได้ดูเลยว่าไซส์นี้กินอิ่มพอดีแล้วก็ใบตองไม่ได้เนื้อหมูยอไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะ เดี๋ยวมาดูเนื้อหมูยอนะคะ กลัวกังวลใช่ไหม จะได้เนื้อหมูยอน้อยแล้วก็ใบตองน้อย ให้ใบตองเท่านี้ ใบตองแค่นี้ค่ะ ใบตองยังมีความใสไม่เหลือง เนื้อหมูยอขนาดนี้ค่ะ เนื้อหมูยอนี่เห็นไหม ไซส์300 กรัม ยังใหญ่เหมือนเดิม ยังอวบเหมือนเดิม ยังอ้วนเหมือนเดิม และตัวนี้คือคอลลาเจนเริ่มมาละ หนังมาเป็นเส้นๆแบบอุ้ยขนาดยังไม่ได้แช่เย็นเลยนะเนี่ย คอลลาเจนมาจับตัวกันเป็นเยลลี่ละ มาดูเนื้อข้างในค่ะ อยากให้ดูเนื้อข้างใน หนังหมูคอลลาเจน คอลลาเจนจับตัวกันเป็นเยลลี่แล้ว แล้วกลัวใช่ไหมว่าจะได้หนังหมูไม่เยอะเดี๋ยวดูหนังหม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 ูมาแล้ว หนังคอลลาเจนกรึบกรึบหนึบหนึบแบบนี้ ไซส์ใหญ่เท่านี่ไซส์ใหญ่เท่าแขนใครอยากได้นะคะ โปรนี้ฝ้ายให้แบบนี้นะคะ2แท่งแถม1แท่ง แล้วก็น้ำยำสูตรพริกเกลือ เอาไปพร้อมยำพร้อมกินได้เลย โปรนี้นะไซส์ขนาดแท่ง 300 กรัม 2 แท่งแถม 1 แท่งน้ำยำ 1 ขวด 365 บาท ยังส่งฟรีเหมือนเดิม แล้วก็อยากได้สูตรไหนหนังหมูพริกไทยดำสาหร่ายเห็ดหอมก็ค้าสูตรเองได้ตามใจชอบได้เลยค่ะ